ครับ <coughs> อันนี้เรา เสร็จภารกิจจากส่งนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา จอดรอนักเรียนรับนักเรียนในช่วงเย็นๆนะครับ ก็ตรงนี้เลย ครับอู่ช่างรุจเจริญยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็ ข้างหลังผมนะฮะข้างหลังผมก็จะมี เตี๋ยวไก่มะระเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะพา เข้าไปชิมนะฮะ แต่แต่ผมไปชิมมาแล้วค่อนข้างที่จะอร่อยเลยนะฮะปริมาณโอเค เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็นะฮะ ส่งนักเรียนเสร็จแล้วก็มานั่งพักแล้วก็มาทำงานที่นี่ครับจากเวลาว่างนะฮะก็ ทำงานออนไลน์เลยครับนะฮะมาทำงานออนไลน์ นะวันนี้อู่ค่อนข้าง อ่ากำลังเคลียร์งานเนาะเคลียร์งานนะครับก็จะมีรถที่รอเคลียร์งานอีกเพียบเลยข้างในในอู่นะครับในอู่ ครับปะโอเคเดี๋ยว ไป นะครับอันนี้ เป็นรถ ที่จอดซ่อมนะครับ ก็จะมีน้องๆอ่าน้องช่าง กำลังรื้อ ทำรถอยู่นะครับอันนี้ หม้อน้ำรั่วแล้วก็ ท่อรั่วด้วยนะครับท่อรั่วด้วยก็ กำลังถอดเพื่อประกอบใหม่นะครับสั่งอะไรมาใหม่นะครับ ตอนนี้วิ่งอะไร ช่างสองคนนะครับ ช่างนิดช่างนิดกับช่างอะไรนะ ช่างกล้องนะ <laughs> นะครับก็งานก็จะประมาณประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับโอเค แล้วหลังจากนั้นแล้วผมทำอะไรต่อนะครับนี่ก็จะเป็น ที่ทำงานผมนะฮะก็ หลังจากที่ รับเด็กนักเรียนเสร็จก็จะมานั่งทำงานนะฮะอ่าพร้อมดื่มกาแฟด้วยที่นี่นะฮะก็เป็นงานออนไลน์นะครับที่สั่งของ นะ สั่งของจาก แอปสีฟ้าและสีส้มนะฮะไปขายนะฮะโดย วิธีการก็คือการเป็นเขาเรียกว่า เป็นนายหน้านะครับเป็นนายหน้าขายสินค้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเองนะครับโดยเอาสินค้าจากแอปสีฟ้าและสีส้ม มาขายนะครับแล้ว รายได้ที่เราจะได้คือได้จากค่าคอมมิชชั่นจากการสั่งซื้อของเพื่อนๆทุกคนในโลกโซเชียลนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับเนาะแล้วก็มันจะมี trick นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าทำยังไงคุณถึงจะช้อปปิ้งได้ในราคาพิเศษกว่าคนอื่นนะครับหนึ่งในเรื่องของส่วนลดก็ดีนะในการเก็บ แต้มเก็บคะแนนเก็บเหรียญต่างๆนะฮะซึ่งหลายๆคนน่ะผมเชื่อว่าไม่เคยเข้าไปไปทำตรงนี้นะครับนะเพราะว่ารายได้ตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยเอาไปลดค่าสินค้าจากที่เราต้องจ่ายเต็มราคา นะพร้อมค่าส่ง นะฮะ เราสามารถเก็บ อะไรอะ voucher เก็บส่วนลดต่างๆได้ในแอปนี้นะครับเนาะก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมทำอะไรบ้าง ก็หนึ่งเลยก็คือเข้าเข้าแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ เข้าเข้าแอปฟ้าหรือแอปส้มนะฮะเข้าไปใน Affiliate นะครับก็คือการแชร์สินค้านะครับแชร์สินค้าเพื่อที่จะไปขายในโลกโซเชียลมีเดีย ในแพลตฟอร์มต่างๆที่ที่เรามีไม่ว่า Facebook นะฮะ หลายๆแพลตฟอร์มนะ อ่า TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็ ไลน์ ต่างๆ ไอจง ไอ จี ได้หมดเลยนะครับซึ่งเราสามารถนำสินค้าในนี้เนี่ย ในแอปสีฟ้าสีส้มเนี่ยไปสร้างรายได้ได้นะครับเนาะก็มานั่งคีย์นั่งแชร์ลิงก์มานั่งเลือกสินค้าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันอีกทีว่าเราจะเลือกสินค้าอะไรขายดีนะครับเนาะแล้วขายในช่องทางไหนบ้างใน Facebook นะฮะส่วนผมเองนั้นก็จะมีในเรื่องของแฟนเพจอ่าผมจะมีแฟนเพจค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะไปขายในแฟนเพจซะส่วนใหญ่นะในส่วนตัวของ Facebook ส่วนตัวหรือ Creator ก็ ก็ขายด้วยนะก็ขายด้วยนะครับเนาะ ก็ขายด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทำยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการทำงานของผมก็คือผมก็จะมาเข้าหลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยผมจะมาเข้าแอปฟ้าก่อนหรือแอปม่วงเรานี่เองนะครับก็เข้าไปเลยนะครับมาที่บัญชีของฉันนะครับ เนาะแล้วเข้ามาที่ Live Affiliate นี่คือโปรแกรม นะฮะที่เราจะเข้าไปขายสินค้าโดยที่เราไม่ต้องมีสินค้านะครับ เข้าไปเลยครับปุ๊บ นะฮะ เข้าไปปุ๊บนะฮะผมก็จะเลือกสินค้านะครับเลือกสินค้าในนี้นะฮะที่มันมีคำว่าเอิร์นตรงนี้นะครับนะมีจุดแดงๆตรงนี้นี่เราสามารถแชร์ไปรับรายได้ได้เลยนะครับอย่างเช่นนะฮะอย่างรองเท้าคู่นี้นะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยราคาแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับเราจะถ้ามีคนซื้อเราจะสามารถรับค่าคอมมิชชั่นประมาณสองร้อยหกบาทนะครับประมาณนี้เลยนะถ้ามีคนซื้อเนาะ ก็เป็นรายได้ที่ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับถ้าเราขายได้หนึ่งคู่แต่ใน โลกออนไลน์นั้นนะครับมันจะมีการซื้อซ้ำแล้วก็ พูดง่ายๆว่าเราโพสต์ไปครั้งเดียวเนี่ยเราโพสต์ไปครั้งเดียวเนี่ยเรามีคนซื้อได้หลายคนนะครับเพราะสินค้าก็มีเยอะแยะเลยหรือเราจะเลือกสินค้าในนี้ก็ได้นะครับเนาะผมเลือกสินค้าขายดี สินค้าขายดีนั่นหมายความว่าเขามีมีการซื้อเยอะนะครับนะมันก็จะมีให้เลือกนะครับมีให้เลือก นะ นะครับผมเลือก top sale เลยอะไรขายดีมาก ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของใช้นะครับที่ที่ขายดีนะครับ นะส่วนใหญ่จะเป็นของกินเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ ผมก็จะเลือกสินค้าเหล่านี้แหละที่ไปขายนะครับเนาะ ส่วนสินค้าที่จะได้ ค่าคอมมิชชั่นสูงๆแล้วผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับนะค่าคอมมิชชั่นสูงมากนะครับแต่ถามว่าขายง่ายขายยากไหม จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแล้วแต่เนาะจังหวะที่ว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ย <coughs> นำส่งไปหาใครนะครับนำส่งไปหาใครบางทีเจอลูกค้าที่เขา กำลังต้องการอยู่แล้วเขาก็สั่งซื้อได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีสินค้าเหล่านี้เนี่ยก็ค่าคอมมิชชั่นก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับนะมีตั้งแต่สิบร้อยขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ ประมาณนี้เลยฮะเนาะเดี๋ยวเราก็จะแชร์ไป ตามแพลตฟอร์มนะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่างสมมุติว่าผมจะแชร์สินค้าตัวนี้นะฮะ เป็น อ่าเป็นนมเนาะอ่า New Ten Junior เป็นอาหารเสริมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แชร์กดไปเพื่อแชร์เลยนะฮะ แชร์เข้าแพลตฟอร์มของเรานะฮะ เนาะก็จะมีการคัดลอกลิงก์นะครับบันทึกรูปภาพหรือคัดคัดลอกอ่าเขาเรียกว่า คอนเทนต์นะครับสำหรับขายนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้คัดลอกเนาะผมจะทำให้ดูว่าแชร์ยังไงแชร์เข้าไปเลยครับกดแชร์ก็จะมีขึ้นมาว่า Facebook ไลน์ ไอ จี Messenger Twitter ต่างๆผมเลือกที่จะแชร์ไปใน Facebook นะฮะ อ่า Facebook ก็จะมีว่ากลุ่มกลุ่มของเราที่เรามีอยู่หรืออ่าฟีดข่าวหรือฟีเจอร์เรานั่นเองนะครับอันนี้เนื่องจากผมมีสองแอปนะครับเป็นแอปโคลนผมแชร์ไปที่แอปโคลนแล้วกัน นะครับ แล้วเราก็ใส่คอนเทนต์ตรงนี้นะครับใส่คอนเทนต์เขียนไปเลยนะครับหรือเราจะ Copy มาจาก คอนเทนต์ของแพลตฟอร์มก็ได้แล้วก็ก็ใส่เข้าไปนะครับโดยที่ลูกค้าสั่งซื้อเองได้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทางร้านก็จะจัดส่งให้เราเรารอรับค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวนะครับนะก็กดถัดไปเลยครับ นะฮะกดถัดไป โพสต์ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาที่ว่าผมแชร์ไปมันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะมาดูนะครับ นะฮะอันนี้คือเพจของผมนะมีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะฮะมันก็จะขึ้นเลยหน้าเพจนะครับที่ผมแชร์มาเมื่อสักครู่นี้เนาะ อ่ะอันนี้ตัวอย่างที่ผมแชร์แชร์ไปนะครับก็จะมีสินค้าหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะ นะสินค้าหลากหลายเลยทีเดียวที่ผมแชร์ไปเนาะก็ส่วนใหญ่จะไม่มียอดไลค์หรือไม่มีอะไรแต่มียอดรายได้เดี๋ยวจะให้ดูรายได้จากการทำ อ่า affiliate นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ <coughs> อ่ะอันนี้ รายได้เฉพาะเดือนนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะมียอดคลิก นะเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยมียอดคลิกหกสิบเนี่ยมีคำสั่งซื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็เป็น เอามาแนะนำเพื่อนๆที่อยากมีรายได้ออนไลน์กันนะครับโดยที่ไม่ต้องมีสินค้าอยู่ในมือเลยไม่ต้องจัดส่งใดทั้งสิ้นนะครับมีหน้าที่แค่ แชร์ลิงก์ต่างๆนะครับเพื่อรอรับรายได้นะครับเนาะก็ทำทุกวันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ